สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ หลังสงกรานต์ไทยนะคะ มาวางแผนกันค่ะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ 13 เมษายน 2564 นะคะ วันขึ้นปีใหม่ไทยกันค่ะ หลังสงกรานต์นะคะ ชีวิตจะเป็นยังไงมั่งนะมาวางแผนกันค่ะ มาวางแผนร่วมกับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ธาตุไฟกันค่ะ หลังสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยค่ะ วันขึ้นปีใหม่ไทย วางไพ่ทีเดียวเลยนะคะ มาอ่านพร้อมกันค่ะ6 เหรียญ7 เหรียญ 6 เหรียญ 2 เหรียญ 7 ถ้วย เด็กถือไม้ อัศวินถือไม้ The Hermit ราชาถือไม้ 4 ดาบ The World ก็มาอ่าน ในตำแหน่งอนาคตของ อัศวินถือไม้นะคะ 7 เหรียญ 5 ถ้วย อันนี้ 9 เหรียญ 5 ถ้วย The Sun เด็กถือเหรียญ The Hermit สองตำแหน่งเลยค่ะ สถานการณ์ นะ ณ ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะ The Hermit Wheel of Fortune ราชินีถือไม้ ชาวราศีสิงห์ ธาตุไฟนะคะ หลัง วันขึ้นปีใหม่ไทยก็ การเงินรายได้นี้ความพยายามที่อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะเป็นคนขยันนะคะความขยันนำไปสู่ความสำเร็จนะคะสำเร็จในเรื่องการเงินรายได้ที่เข้ามานะคะ แล้วแบ่งไปทำงานบุญงานกุศลด้วยค่ะเป็นคนขยันหมั่นเพียรเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารพ่อแม่พี่ น้องผู้ใต้บังคับบัญชาผู้นำนะ ถ้าเป็นคนอยู่ใน วัยเรียนนะก็ จะสร้างฝันให้เป็นจริงอยู่ก็ยังต้องพยายามต่อไปนะมีความฝันนะคะรู้ความฝันของตนเอง ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ก็จะ มี ความสำเร็จนะคะ ความพยายามมุ่งต่อไปค่ะ ชาวโสดก็จะสร้างฝันให้เป็นจริงก็จะสำเร็จนะคะก็จะวนเวียนและเวียนวนอยู่กับ คนเก่าๆหมุนกลับมาพบกันใหม่ ชาวราศีสิงห์ก็ไปเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารเพื่อนสนิทใกล้ชิดกันเหมือนญาตินะคะ บริวารนั้นก็เป็นผู้ใฝ่รู้ในวิชาการนะเป็นเพื่อนสนิทค่ะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะชาว สิงห์ก็ได้พบกับ คนที่จิตใจดีมีเมตตาเช่นเดียวกัน ปัญหานั้นไม่มีนะคะในเรื่องของการงานก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่และก็ผู้น้อยเป็นบุคคลที่ใฝ่รู้เรียนรู้ The Hermit ก็คือกระดุมพระการเงินรายได้สิ่งที่มีค่านี้นะก็จะได้พบกับ ผู้ใหญ่สนับสนุน การศึกษา ก็จะประสบความสำเร็จนะคะได้ค้นพบ รู้จักตนเองได้มากยิ่งขึ้นนะมีมุมสงบของตนเองนะ The Hermit ก็คือดาวพุธพูดคุยนะติดต่อสื่อสาร และเป็นการเงินรายได้สิ่งที่มีค่าของเก่าแก่ ก็จะได้พบกับคนเก่า ผู้ใหญ่คนเก่า ก็มาสนับสนุนในเรื่องของ เป้าหมายที่จะมุ่งไปนะคะมาสนับสนุนค่ะ ดาวพุธนะคะ The Hermit ดาวพุธลาภะลาภที่ได้นั้น ก็ได้จากผู้ใหญ่ดาวพุธไปอยู่ในเรือน ไหนล่ะใช่ไหม ในเรือนของ สักครู่หนึ่งนะคะ ดาวพุธก็อยู่ในเรือน สุภะนะคะ ดาวพุธไปอยู่ในเรือนสุภะ สุภะก็คือ ผู้ใหญ่นะคะชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะมาสนับสนุนดาวในเรือนตำแหน่งสุภะนั้นมีดาวพุธผู้ใหญ่ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ก็จะไป ตนเองนั่นแหละค่ะก็จะมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ใฝ่ฝันเอาไว้ การงานก็ได้รับการ ขยับเยื่อนขยับเขยื้อนประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ในวัยการศึกษาก็จะมีโอกาสได้ เดินทางไกลเพื่อ เป้าหมาย ที่ ใฝ่ฝันเอาไว้นะคะเริ่มลงมือทำเลยนะคะตั้งแต่ หลังสงกรานต์นี้นะคะ มีมุมของตนเองได้ ใช้เวลา อยู่กับตนเองค้นพบตนเอง ดาวพุธ The Hermit นี่ก็ไปอยู่ในเรือนสุภะ ก็จะมีความก้าวหน้า มีความสุขความเจริญก้าวหน้าไม่มีปัญหานะคะผู้ใหญ่ผู้น้อยคอยสนับสนุน ดาวพุธ ในเรือนสุภะมีดาวจันทร์ก็คือวินาศ ก็จะพบกับคน ทางไกลนะคะมาสนับสนุน มีโอกาส ได้ พบกับ ความรักนะคะคนที่โสดสันโดษมายาวนานนะชาวราศีสิงห์ก็จะได้พบคู่ ที่มีความรู้ความสามารถ มีโอกาสเป็น ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะคนต่างถิ่นนะคะ สิ่งที่เรา คิดเอาไว้ในใจนะที่ดูสถานการณ์อยู่ก็ให้เริ่มขยับ ตัวได้แล้วนะมุ่งไปข้างหน้านะ ความขยันนำไปสู่ความก้าวหน้าข้างหน้าก็มีเกณฑ์ เดินทางไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ คนที่โสดก็จะได้พบคู่ จากอีกถิ่นที่หนึ่งนะคนแดนไกล มีความรู้มีสติปัญญามีความสามารถการเงินดีค่ะ มีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ เป็นคนเก่านะคะ คนในอดีต ก็ ให้โอกาสตนเองกับการเริ่มต้นใหม่ ชาวราศีสิงห์ก็ได้รับ การอุปถัมภ์ จากคนทางไกล กงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะทำให้มาได้พบเจอกัน อุปสรรคปัญหาเก่าๆก็ จบสิ้นไปนะ สามารถแก้ไขปัญหาด้วยการดูสถานการณ์แล้วลงมือทำค่ะ สิ่งที่ใฝ่ฝันเอาไว้ลงมือทำแล้วเป็นจริงค่ะ กงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะนำให้ชีวิต ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหานะคะ เสาในเรือนมังกรอรินะคะ อุปสรรคปัญหา ชนะ มาด้วยการ ต่อสู้แข่งขันนะคะ เป็นที่พึ่งของตนเอง ตั้งแต่ วันที่ หลังสงกรานต์ไปเลยนะคะ หลังปีใหม่ไปถึง วันที่ 1 มีนาคม 2566 นะคะ ก็จะ ได้ เดินทางนะคะ ได้พบกับคู่บุญ คู่คนเดิมนะ คนรักเก่าหมุนเวียนกลับมาพบกันใหม่ ถ้ายังโสดไม่มีคู่ก็จะได้พบคู่ที่ดีนะคะ มีโอกาส ประสบความสำเร็จได้ สู่ขอมั่นหมายกันนะคะ ได้เดินทางมาพบปะ เจอกันนะ เป็นผู้รู้นะคะ มีประสบการณ์ เป็นคนที่วัยใกล้เคียงกันนะคะ The Hermit ก็คือ คนเก่าแก่นะคะ ของมีค่าหายากนะคะ ในเรื่องของ การได้รับความอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ค่ะ ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามโชคชะตา กำหนดเอาไว้ ให้มา ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ ฟ้าเปิดฟ้าสดใสอบอุ่นด้วยมิตรภาพเกิดขึ้นใหม่ค่ะ หลังสงกรานต์นี้นะคะ หลังปีใหม่ไทย ชาวราศีสิงห์ ก็จะ พบกับความสุขรื่นเริงค่ะ เฉลิมฉลองกับชีวิตใหม่นะคะ คิดบวกโลกสวยค่ะ คนโสดก็จะมีคู่นะคะ ไปพบกับคนที่ มีทั้งโอกาสเป็นคนที่ วัยใกล้เคียงกันนะ อ่อนกว่าก็ได้นะคะ คำแนะนำนะคะ fluidity ไหลไปกับแม่น้ำนะคะ สิ่งเก่าๆค่ะ เย็นใจอยู่ข้างริมธารนะคะ แวดล้อมกับธรรมชาติค่ะ Release ปล่อยวาง let it go นะคะ สิ่งเก่าๆ ปล่อยไปค่ะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ เฉลิมฉลองกับสิ่งใหม่ๆที่จะเริ่มต้นนะคะ สดใสสว่างไสวกับชีวิตใหม่นะได้พบกับ ผู้ใหญ่นะคะ คนรักที่ดีจะมาอยู่เคียงข้างคอยสนับสนุนค่ะ โชคดีค่ะกับปีใหม่ไทยนะคะ เลิกรักกันและกันค่ะ ความรักเยียวยาได้ทุกสิ่งค่ะ รักตนเองเป็นก็รักผู้อื่นเป็นค่ะ เป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวมากนะ เป็นการวางแผนเรื่อง การงานดีค่ะถ้าเป็นลูกจ้างอยู่ก็ได้รับสนับสนุนนะคะ สามารถ เรียนเพิ่มเติมต่อยอดไปถึงแดนไกลนะคะ เป็น ผู้ที่จะ เรียนรู้เพิ่มเติมก็ มีโอกาสได้ค้นพบตนเองได้มากขึ้นนะคะกับการเดินทางของชีวิตค่ะ การเงินแบ่งไปทำการบุญงานกุศลนะคะ ความขยันจะนำไปสู่การ ได้พบกับผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ แบ่งการเงินรายได้ทำบุญก็ได้พบกับคนจิตใจดีมีเมตตามาสนับสนุนนะคะ ไปเจอคน ดีค่ะ ยินดีกับชาวราศีสิงห์ค่ะ โชคชะตาฟ้าลิขิตให้มาเจอกับคนดีสดใสนะคะ ยินดีด้วยนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะ หลังวัน ขึ้น ปีใหม่นะคะ โชคดีค่ะ คิดบวกโลกสวยค่ะ สร้างฝันเป็นจริงแล้วก็มุ่งไปข้างหน้า ความสำเร็จรออยู่ค่ะ